In Focus สนับสนุนโดย Sport Focus ในช่วงของ In Focus นะครับอย่างที่เรียนในช่วงต้นรายการแล้วครับว่าจะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาคนรุ่นใหม่นั่นก็คือ B-Boy บางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะนี่มันเป็นเรื่องของการออกกำลังกายอาจจะไม่เป็นกีฬาก็แล้วแต่จะมองครับแต่ว่าเขามีการจัดแข่งขันนะครับจัดแข่งขันทั้งในประเทศไทยเราเอาผู้ชนะส่งไปแข่งขันในต่างประเทศเรียกว่างานนี้ก็แข่งขันกันในระดับอินเตอร์นะครับคุณสันพิรมภักดีคนชื่อดีนามสกุลดังเนี่ยเขาจะเป็นผู้แถลงข่าวแถลงรายละเอียดให้ทราบกันนะครับพร้อมทั้งมีโชว์ตัวอย่างด้วยครับ คึกคักกันเต็มที่สำหรับขาโจวัยมันที่ชอบการเต้นบีบอยเป็นชีวิตจิตใจ งานนี้เราได้เห็นสาวกพันซ่ามารวมตัวกันขยับแข้งขยับขาในกิจกรรมดีๆที่โซดาสิงห์เป็นผู้สนับสนุนหลักกับ Battle of the Year Thailand 2010 Presented by โซดาสิงห์ครั้งที่ 7 เพื่อเฟ้นหาสุดยอดตัวแทนทีมไทยโกอินเตอร์ไปกับ Battle Team B-Boy Hip Hop จากนานาประเทศที่ทุกประเทศต้องการเป็นหนึ่งในตำแหน่งสุดยอดทีม B-Boy โลก
ก็สำหรับการจัดงานในปีนี้นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 7 แล้วนะครับ ที่โซดาสิงห์เข้ามาร่วมจัดงาน Battle of the Year นะครับ ก็รู้สึกดีใจทุกๆครั้งที่ได้จัด เพราะว่าจะมีอะไรแปลกใหม่ไหมเราตื่นเต้นเสมอ อย่างปีนี้เนี่ยผมเห็นเด็กตัวเล็กๆ เข้ามาสมัครกันก็เป็นอะไรที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่า B-Boy เนี่ยมันเริ่มขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นอนาคตต่อไปเนี่ยเด็กตัวแค่นี้อาจจะเป็นแชมป์ของเราก็ได้นะครับ เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ก็อยากขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับ สมัครเข้ามานะครับ มาลองก่อน ปีนี้ไม่ได้อาจจะไม่เป็นไรปีหน้าสู้กันต่อไปนะครับ ผมเชื่อทุกว่าเด็กไทยทุกคนเนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ท่านแสดงความสามารถออกมาเท่านั้นเองนะครับ แล้วเราก็จะเป็นเวทีให้ครับ
และครั้งนี้ได้นำทีม B-Boy พันซ่า 99 Flower ซึ่งเป็นทีมที่คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันของปีที่แล้วมาโชว์สเต็ปแดนซ์บนเวทีซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในทีมผู้เข้าแข่งขันสำหรับปีนี้
และคิดว่าต่างชาติทีมไหนเป็นคู่แข่งของเราที่สำคัญที่สุด
ต่างชาติเหรอครับ ต่างชาติ ส่วนตัวผม มองสิงคโปร์ครับ สิงคโปร์แล้วก็เวียดนาม อ่าสิงอ่า ฮะสิงคโปร์กับเวียดนามครับ มาแรงมากเก่งมาก ล่าสุดไปเจอกัน ที่สิงคโปร์ครับเขาเก่งขึ้นมากครับ
แล้วทีมเกาหลีที่เขาบอกว่าตอนนี้กำลังเป็นตัวเต็งของ
ใช่ครับ เกาหลีเก่งๆครับ
อ่า
แต่ว่าเราไม่เกี่ยวกับเขาครับ เราอยู่ใน
โอเค
ภูมิภาค Southeast Asia ครับ
โอเคแล้วอันนี้คือชื่อทีมใช่ไหมคะไหน
ใช่ครับ ชื่อทีมครับ นี่
ดูท่าแล้วไม่รู้ว่าทีมนี้จะได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าต้องคอยติดตามกันต่อไปนอกจาก B-Boy แล้วยังมี B-Girl หนึ่งเดียวในทีมที่เป็นผู้หญิงเข้าร่วมแข่งขันในรายการนี้
น้องรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบเป็นหนึ่งในสมาชิกคนเดียวที่เป็นผู้หญิงเข้ามาเล่น B-boy ค่ะ
ก็รู้สึกแบบว่าเหมือนกับเรามาแสดงความสามารถที่แบบว่าคือที่ผู้หญิงทั่วไปเขาไม่ทำกันอะค่ะพี่เหมือนแบบคือเขาก็ทำอะแต่ว่าแบบมันมีความมุ่งมั่นคือแบบเหมือนว่าเราสำเร็จอะ
ค่ะ
เออเราเอาความสำเร็จของเราที่แบบว่าเออใช่ผู้ชายทำได้ผู้หญิงก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขารู้อะไร
แล้วน้องสนใจมาเล่นแต่อายุเท่าไหร่คะ
เออตั้งแต่อายุประมาณ10 15ค่ะพี่ค่ะ
แล้วนี้มีเรียนหรือว่ามาแบบเพื่อนๆเลย
หนูไม่ได้เรียนค่ะหนูมาซ้อมแบบว่าตามมหาลัยอะค่ะคือแบบสอนกันเองอะค่ะหลักสูตรสอนกันเอง
แล้วคิดว่าทีมของเราจะสู้เขาได้ไหมที่เรามีผู้หญิงคนเดียวอย่างเงี้ย
อืมก็มันก็ต้องมันแบบว่าแบบมันตัดสินจากการที่ว่าเสียงเฮมากกว่าพี่เสียงเฮแล้วก็แบบว่าท่าที่แปลกๆใหม่ๆอะค่ะก็พยายามสรรหามาเพื่อที่จะมาโชว์ในวันนี้
ไหนอยากให้น้องแนะนำสมาชิกในทีมหน่อยได้ไหมคะชี้ก็ได้ค่ะ
สมาชิกในทีมอะคะก็จะมีเนี่ยค่ะก็จะมีน้องๆแล้วก็พี่ๆอะค่ะมีทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องกันอะค่ะคือสอนกันมาหมดเลยอะค่ะ
ในทีมของน้องนี่มีกี่คนนะคะ
มีเยอะกว่า5คนอะค่ะแต่ว่างานเนี้ยเขากำหนดให้แค่5คนก็แบบแบ่งเป็นทีม2-3ทีมกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องรู้สึกยังไงบ้างกับที่ผู้ใหญ่ให้ความสนับสนุนเราในการแบบพวกเล่น B-boy อะค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติอะครับ เพราะว่า เราจะได้แบบเด็กตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้มาเต้นกันเยอะๆครับ
แล้วหวังว่าจะมีปีต่อๆไปอีกไหม
มีครับ
และอย่างน้องได้มีทีมของตัวเองไหม
มีครับ
ชื่อทีมว่าอะไรคะ
Giant Swing
ค่ะเดี๋ยวจะมาถามท่านผู้ชมที่มาชมกีฬา B-boy แล้วเป็นยังไงความรู้สึกเขาค่ะ อยากทราบความรู้สึกมาดู B-boy หน่อยค่ะ
อ๋อก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้เห็นเพราะว่าปกติจะเห็นแค่ในหนังใช่ไหมคะก็ได้เห็นของจริงก็ตกใจ แบบเต้นเก่งมาก
แล้วสนใจอยากจะเล่นบ้างไหมอยากลองเล่นบ้างไหม
ก็ถ้าเกิดมีคนสอนก็จะลอง
ครับสำหรับการเต้นบีบอยก็มีมานานแล้วเริ่มจากการเต้นของเด็กตามท้องถนนจนได้เข้าสู่เวทีการแข่งขันเป็นเรื่องเป็นราว และประเทศไทยเราก็เคยได้อันดับที่ 3 ของเอเชียมาแล้วจากการแข่งขันที่ประเทศเกาหลี และยังได้อันดับที่ 5 ของโลกที่ประเทศเยอรมัน ซึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราก็ได้เห็นความสำคัญ เปิดโอกาสให้เด็กไทยได้โชว์ความสามารถสำหรับสาวกบีบอยพันซ่าคนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.botythailand.net เขาเปิดรับสมัครกันแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม อย่าพลาดโอกาสเชียร์นะครับ พร้อมกับสิทธิ์เข้าแข่งขันในเวทีโลกที่ประเทศฝรั่งเศส